ราคาพุ่งหลังข่าวลือ ETF ราคาบิตคอยน์พุ่งทะลุ 44,718 เหรียญครับ หลังมีข่าวลือว่า SEC นะฮะจะอนุมัติ Bitcoin Spot ETF นะครับ ก็จากราคา Bitcoin นะฮะได้มีการพุ่งทะลุระดับ 44,000 ดอลลาร์อย่างรุนแรงนะครับ โดยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ 44,718 ดอลลาร์ครับ ในเวลาเพียงแค่ 1 วันนะครับ ก็เป็นที่สังเกตครับว่าการพุ่งขึ้นของราคา Bitcoin ที่เกิดขึ้นครับหลังจากมีข่าวลือว่า SEC เนี่ยจะมีการอนุมัติ Bitcoin Spot ETF นะครับ ตามแหล่งที่มาครับที่เสนอโดย Reuters ครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และก็ตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาหรือว่า SEC ครับคาดว่าจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการยื่นขอ คำขอ Bitcoin Spot ETF ครับเพื่ออนุมัตินะครับในช่วงวันที่ 2 ที่ 3นะฮะมกราคมนะครับอย่างไรก็ตามครับระยะเวลาในการอนุมัติเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่ามันก็มีคนที่พูดถึงวันที่ 10 มกราคมไว้เหมือนกันฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังมีอะไรไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะฮะข่าวลือมาเยอะไปหมดเลยนะครับ เอเลนอร์ เทเลตครับนักข่าวด้าน cryptocurrency ครับแสดงความเห็นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการอนุมัติในนะครับในวันดังกล่าวนะคือช่วงวันที่ 2 ที่ 3 ประมาณนี้นะครับ โดยกล่าวว่าแม้ว่า SEC เนี่ยจะคาดเดาได้ยากนะครับแต่ฉันจะแปลกใจหากการอนุมัติเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับหรือว่าก็คือวันช่วง 2-3 นั่นเองนะครับพูดง่ายคือ ผมว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่หลายคนไม่คาดว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะว่ามีการคาดจากปีที่แล้วนะฮะว่ามันจะเกิดขึ้น 10 มกราคม 2024 นะลองฟังกันต่อนะครับ อีเลนอร์ก็กล่าวว่าจากการสนทนาของเขาเนี่ยกับผู้ที่ยื่นคำขอ SEC ควรตรวจสอบแล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดขึ้นกับแบบฟอร์ม S1 ที่ยื่นในวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ อีเลนอร์ เทเลตยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าหาก SEC ปฏิบัติตามระยะเวลาการอนุมัติที่คล้ายกันกับ ETH Futures ในเดือนตุลาคม SEC จะแจ้งให้ผู้ออกหลักทรัพย์ทราบเพื่อทบทวนรอบนี้ว่าต้องการยื่นแบบฟอร์ม S1 ฉบับสุดท้ายเมื่อใดโดยผู้ออกหลักทรัพย์ต้องยื่นแบบฟอร์ม S1 ฉบับสุดท้ายภายใน 24-48 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ก็นี่เป็นคำพูดนะจากทางอีเลนอร์นั่นเองนะครับ ข่าวลือช่วงนี้มันเยอะนะครับมันเยอะมากๆนะครับแล้วก็ ตอนนี้มันยังไม่ถึง กำหนด 10 มกราคม ฉะนั้นเราต้องตั้งสติกันนิดนึงเวลามีข่าวลืออะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันอาจจะส่งผลต่อราคาอย่างแน่นอนนะอาจจะมีการพุ่งขึ้นหรืออะไรก็ตามนะครับแต่นั่นอาจจะเป็นแค่ความตื่นตระหนกของคนที่ ตื่นเต้นกับข่าวเท่านั้นดังนั้นต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าคุณอาจจะเป็นเหยื่อในการถูกปั่นราคาได้และถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เทรดแบบระยะสั้นเทรดสายแบบช้อนทุกวันซื้อทุกวันอะไรเงี้ยเล่นแบบสั้นๆนะครับ ก็มีผลอาจทำให้คุณมีโอกาสที่จะขาดทุนหรือว่าพอแตกได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อผิดทางนะครับยังไงก็มาระวังกันด้วยนะครับระวังพวกข่าวลือเอาไว้ก็แล้วกันนะยังไงเราดู 10 มกราดีกว่านะครับเดี๋ยว BitcoinCrazy จะพยายามนะฮะเอาข่าวอัปเดตมาพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ ยังไงผมจะพยายามติดตามแบบเกาะติดเลยนะ <laughs> ไม่อยากพลาดเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเวลาผมอัดคลิปเนี่ยผมจะอัดล่วงหน้าประมาณ 1-2 วันนะดังนั้นเนี่ย ถ้ามันอยู่ในช่วงเกาะประมาณวันที่ 10 จริงๆเนี่ยผมอาจจะต้องทำคลิป เพิ่มเติมขึ้นมานะยังไงเดี๋ยวผมจะ ติดตามข่าวดูก็แล้วกันนะครับเพื่อให้มันทันต่อเหตุการณ์นะครับยังไงคนที่เป็นแฟน Bitcoin จับตาดูกันให้ดีกันแล้วกันนะครับผมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาครับเชื่อข่าวลือหรือไม่หรือว่าคุณไม่เชื่อเลยนะครับก็ฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะครับบ้ากันที่สุดเรื่องของ Bitcoin ครับทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะฮะทางช่องนี้เลยฮะ THAITOWN channel ครับคอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกครับเพราะว่าทุกที่มีคนไทยครับผมยังไงก็ support กันด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ยังสามารถเติมกำลังใจให้ผมเติมค่าชานมให้ผมโดยการเติมกันที่ True Money Wallet ด้านล่างที่ให้ไว้นะครับ แล้วก็นะสามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องนี้ได้ครับง่ายๆเลยเพื่อไม่ให้คุณเนี่ยพลาดคอนเทนต์ที่มาจากช่องของเรานะครับก็กดปุ่มจอยใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้วเลือกเลยครับว่าอยากจะเปย์แบบไหนเปย์รายเดือนเท่าไหร่ อันนี้อยู่ที่ความใจดีของคุณแล้วนะครับ ถ้าคุณ support เยอะๆนะฮะ มันก็จะทำให้ผมเนี่ยมีแรง <laughs> ทำคลิปดีๆเพิ่มเติมทำคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ